หลังแรกประเดิมนะครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ นี่ได้นะ เฮ้อ โอ้ย ยังบ่ตาย ยังบ่ตาย
คำเตือน ในคลิปอาจมีภาพ เสียง และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรเรียกพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอามานั่งดูด้วย ส่วนผู้ที่มีอายุครบ 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ
ครับ สวัสดีกับบรรดาป้อแม่ปี้น้อง ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ป้อบ้านแม่บ้านบ้านเฮาทุกๆ ท่านนะครับผม อยู่กับผมบ่าวบ้านแฟมิลี่เช่นเคยนะครับ มากับแม็กสองคนครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม เฮาจะมายามหนูกั๋นนะครับผม มาตังเพกะ มาตังเพ ไปอยากตังปู๊น <laughs> เออ ปู๊น ไปปู๊นน่ะ ติดต้นเก๊าถ่อน่ะ เออ ต้นเก๊ามะก๊วยกาน่ะ นี่แม็กก็ลุกเจ๊า 6 โมง ไปลาก
กุ้ง
ไปลากกุ้งมาเนาะ กุ้งไปขายวะ ก็ใส่ไว้ประมาณ 17 หลังนะครับ แต่ว่ามาใส่เป๋นกับดัก ไอ้อย่างเปิ้นฮ้องกับดักอย่างงับๆ นะครับ ซื้อมาใหม่ <laughs> ในลาซาด้าพร้อม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ ว่าจะได้สักกี่ตั๋วนะครับผม ไป อยู่นี่หลังหนึ่ง โอ้
โอ้ เรียบร้อย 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 เรียบร้อย
โอ้ เรียบร้อยครับผม
หนึ่งครับ
หมาน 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 หลังแรกประเดิมนะครับ โอ้ มันเด้งเข้าไปในเหมือนกัน
หมด
หมดเลย เรียบร้อยนะครับผม
มันดึงเข้าไป
หนูปุ๊ก หนูปุ๊กนะครับผม หมาน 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 ไปกับอยู่ขนาด โอ้ โอ้ งับ โอ้ มากิ๋นอยู่แล้วว่ะ
กิ๋นแต่มันเด้ง มันเด้งอยู่เนี่ย
มันเด้ง
ตำมันเนี่ย
เออ
ข้าวโพดมันตำมันแหละ พอมันกล้าพอมันเป็นอยู่
เออ เบิดมาใส่ซ้ำ เก็บไปก่อน <laughs> เดี๋ยวขโมยกับโจรจะเอาไว้ หลังที่สองพลาดนะครับผม พลาดพามา
โอ้ หลังนี้
หลังที่สี่ อ้าว
ข้าวโพดหาย
มาเด้งว่ะ เหยื่อหายครับ
มันหลงวะ เดี๋ยวดิ
เออ น่าจะแม่นว่ะ เบิดมาซ้ำมัน หลังที่สี่เหยื่อหายครับผม นี่น้องๆ อย่าไปแตะต้องมันเลยเด็ดขาดนะครับนี่ เขาเรียกว่าหมามุ่ยนะครับผม ภาษาเมืองฮ้องหมาเหยิง <laughs> หมาเหยิง ไป หลังต่อไป
แกดู
หลังนี่ โอ้โห มาเหยื่อ ก็มาเหยื่อวะ มากิ๋นขนาดนี้ครับ แต่บ่ติด กับดักเฮาบ่ลั่นครับผม สงสัยจะเอาเข้าไปลึกเกินนะฮะ โอ้ บึดต้องมาซ้ำละ ซ้ำรอยละ บึดเอากับผ้าพามานะครับผม
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยกะ โอ้โห เรียบร้อยครับ นี่ได้นะ เฮ้อ โอ้ เรียบร้อย
ตายแล้ว
นึกว่าบ่ตาย
เพราะต๋ามันคือลึกเนาะ เต็มต้องครับ
โอเค เรียบร้อย สองแต้มนะครับ เนี่ย แถวๆ นี้แหละ ไหนหมูเฮ้ย จ๋ำบ่ได้ปะ นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ย
อันปุ่นเด้ง
เออ
อันนี้เด้ง อันนี้เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
อันปุ่นก็เด้ง เด้ง อันนั้นเด้ง แต่เหยื่อหาย
เออ เหยื่อหาย มืดมาซ้ำ
ถ้าอยู่ปืนนั่น
เป๋นโพรงเข้าไปทางในอะ
เออ
เรียบร้อยนะครับผม เก็บเหยื่อด้วย เก็บเหยื่อด้วย ไว้ใจ๋
เหยื่อเข็ม
เหยื่อไม่ค่อยมีนะครับผม โอ้ย
แต้มครับ
นี่ครับ
สวยๆ เหมือนกัน
ไซส์งามๆ มาใจ๊ขวายบ่ได้นะครับ เดี๋ยวหมามาแทะ มากาบไปกิ๋นหมด ท่านผู้ชมครับ น้ำข้างนี่ครับ ป๋าช่อนอยู่นี่ตั๋วครับผม ป๋าหลิมครับ เนี่ย มาห้องอ่ะ อ๋อ เนี่ย ป๋าหลิมข้างนี่ได้อะ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับผม ป๋าหลิมครับ โอ้ย ยังบ่ต๋าย ยังบ่ต๋าย นี่ไง
ปืนละ เออ นะ นั่นน่ะ เออ นะ นั่นน่ะ เจ้าลงไป
โอ้ <laughs> นี่ครับ ป๋าหลิม ไซส์งามๆ โอ้โห โขดลม คุ้มกว่านี้ลงมาเนี่ย นี่ลูก ฮูปลาเยียนนี่ เนี่ย ปลาเยียนตั๋วใหญ่นี่
โอ้ มันหล่อเลย
เออ ใส่ถุงไว้นะครับผม โอ้ นี่บ่ลั่น แต่กิ๋นไปหมดเลย โอ้ สงสัยสลักเข้าไปเยอะเกินไปนะครับผม เลยบ่ลั่นนะครับ นี่ครับ กิ๋นเหยื่อเฮาไปหมดเลย แต่บ่ลั่น ได้สามแต้ม หลังต่อไปครับผม
เรียบร้อยครับ
ฮะ
เรียบร้อยครับ
โอ้โห เรียบร้อย เต็มลำตั๋ว
ใส่สวยๆ เหมือนกั๋น
โอ้ มันทันได้กิ๋นอยู่เนาะ มีไหนหมู่กระโหด เต็มในต๊อง เรียบร้อย
ใส่สวยๆ ครับ
โอ้โห ไซส์งามๆ ไป ต่อ ต่อ ข้างกันกี่หลัง โอ้โห ไม่น่าลงไปเอาปลาเลย
ผ่านหลายหลังนะนี่
นี่ครับผม พอทางเดินมันครับ โอ้โห เนี่ย โอ้ย ทางเริ่มมาบครับผม เนี่ย โอ้ย เดินมานี่ครับ ครับ ทางเดินมัน เดินเข้ามานี่ครับ ดู ดู ขอรอ โมสั่ง โห เริ่มไปเริ่มบอด โห นี่หน่วยยังวะ หน่วยยังนี่ หน่วยอ่ะ โอ้ มาเต้าก็ ครับผม สรุปผลงานนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม
โอเคครับ
เป็นกับดักซื้อมาใหม่นะครับ แต่อันนี้อันเก่า <laughs> โอเค ได้ 4 แต้มครับผม
มันลั่นแล้วพลาดไปหลาย
มันพลาดหลายครับผม มากินอยู่ครับ แต่กับดักเฮามันบัดลั่นนะครับผม
บางอันก็ลั่นแล้วมันติด
เออ โอเค สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับผม
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปครับผม
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้อง ตี้มาวันนี้บ่ได้มาไห้มาฮ้อง บ่ต้องกั๋วครับ ผมบ่ได้เยียะใผต้อง ตี้มาวันนี้กี้อยากจะปะเปื้อนพ้อง มันม่วนจะต๋ายตี้หมู่เฮาได้ปะกั๋น ไปเต๊อะบ่าเปา ไปซื้อจิ๊นซาหน้าบ้านลุงปาน เอาเพี้ยขมขม พริกลาบในเป้งเอาฮู้กั๋น กับเหล้าดองโดบ่ต้องกั๋วนกเขาบ่าคาน วันนี้สามีปอยไปวัด กับปะตุ๊ลุงตุ๊เจ้าจมกั๋นขนาดว่าในวัด มันมีกะยุงบ่าลูก